หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับคุณพ่อประยูนแม่เพียงจันทร์พละศูนย์นะครับ แม่รจนาพ่อสจทองอินหนอแก้วนะครับอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์มาทั้งวัดนะครับ แต่นะครับก็ยังมี <laughs> วัดบัวชะเนงนะครับมี มาอาราธนานะครูบาอาจารย์ไปอนุเคราะห์นะครับแต่ไม่มากรูปเท่าไหร่นะครับมาทั้งพระทั้งแม่ขาวแม่ชีนะครับ
หมอว่าจะไปเจ้าคนหลายไปเป็นโควิดมันสิบ่ได้มากัน เอออาจารย์เจอกันมาเป็นแก เอาพวกบอก
โยมสอทอนะครับ แต่ก็ลืมชื่อจริงกันตลอดนะครับแต่ว่าจำหน้าได้อยู่ชื่อว่าไหนฮือชื่อจริงเหรอ
อันใด
ชื่อจริงกันแล้วหรือได้ได้ซื้อ
สอทอสุวิทย์ค่ะ
สอทอสุวิทย์นะครับนี่นะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณ
อ๋อหลวงตาเพิ่นเอิ้นตุ๊ดตู่ก็ดีแล้วล่ะ
ตุ๊ตู่เออตุ๊ตู่เลยวะ <laughs> นะครับเรียกกันแต่ว่าตุ๊ตู่นะครับขอโทษขออภัยเด้อนะครับ นะครับข้อมูลจริงก็เอาตรงนี้นะครับไม่มี พ่อพ่อประยูนนะครับคุณพ่อประยูน คุณแม่เพียงจันทร์พลศูนย์นะครับคุณรจนานะครับโยมรจนานะครับพ่อสจทองอินหนอแก้วนะครับ พร้อมญาติพี่น้องนะครับญาติของพระไม้นะครับ เด้อพระธนศักดิ์นะครับอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบอนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ
ต้องยาง